ครับคลิปนี้ก็มาเตือนภัยกันครับ ใครที่เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วเจอมด มดชอบอยู่ในห้องน้ำมันต่อย ลูกชายผมตรง ราวนมเนี่ยครับแล้วก็บวม บวมอยู่ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับไปหาหมอได้ยาแก้ปวดได้ยาแก้ อักเสบมานะครับนั่นก็คือมดแบบนี้นะฮะ แต่เจอให้ฆ่าทิ้งคือฉีดยาฆ่ากำจัดรังให้เจอนะครับ อย่าให้ดูแผล มีโอกาสน็อก ถึงกับชีวิตได้นะครับ ที่เป็นข่าว นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับที่กัดลูกชายผม บวม เท่ากำปั้นเลยนะครับ ดีที่ว่ารู้ตัวกินยาพารากับยาแก้อักเสบนะครับ ยาแก้ปวด ต้องกำจัดอย่างเดียวครับ ฆ่าทิ้งเลยนะครับ มดตัวนี้ครับ ที่มันกัด มันคือมดอะไรครับ อันนี้ใช้เลนส์มาโครนะครับ ถ่าย เป็นหัวใหญ่หัวใหญ่นะครับ นี่ครับมด มีอันตรายเป็นพิษมากนะครับถ้าโดนตัดโดนต่อยนะครับ ให้ระมัดระวัง มันอยู่ใน ห้องน้ำไม่รู้จะมาจากไหนครับ ฆ่าตายไปหลายตัวแล้วครับ นะครับ ใช้สเปรย์ อันนี้เป็นแผลที่โดนมดกัดนะครับ ก็ให้ระมัดระวังครับ ลูกเล็กเด็กแดงที่บ้านนะครับ ระวังอย่าให้เจอมดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลที่มาจาก ที่หาข้อมูลมาครับ เนื่องจากว่าลูกชายก็ไม่ได้บอกตอนแรกนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูล ตอนนี้อาการแผลก็บวมนะครับ มีหนองขึ้นแล้วของผมลูกชายผมนะครับ ก็อันนี้เตือนไว้ หาในครัวก่อนนะครับ มีหอมหัวแดง นะครับ แกะออกมาแล้วก็ตำๆเอาไปทาบริเวณแผล ที่มดกัดนะครับ หรือว่ากระเทียม หรือว่ามะนาว เป็นต้นรางจืดนะครับ ก็เอาใบของรางจืดนะครับ แล้วก็ใบเสลดพังพรผสมกัน ตำๆแล้วก็ใส่เหล้าขาวนะครับ ผสมเหล้าขาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไปทาที่บริเวณแผลนะครับ เมื่อโดนนะครับ ถ้ามันนานแล้วมาแก้ไม่ทันนะครับ อย่างของลูกชายผมเนี่ยบวมมาก มารู้ตอนมัน7 วันแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้พวกนี้ก็เลยไปหา อนามัยนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แล้วเขาก็ให้ยาแก้ปวดพวกพารา พวกยาแก้ปวดยาแก้แพ้มานะครับ อาการบวมก็ลดลงนะครับ ตอนนี้ก็3 สัปดาห์แล้วยังไม่หายนะครับ เพราะงั้นก็เตือนกันไว้ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่หาง่ายตามรั้วข้างบ้านนะครับ ก็คือชะพลูนะครับแบบนี้นะครับ ใบชะพลูนะครับ เอาหลายๆใบมาตำรวมกันแล้วก็ผสมเหล้าขาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทา ที่บริเวณแผลนะครับ เอา นะครับโปะไว้นะครับ ที่บริเวณแผล แล้วก็ภายในไม่นานแผลก็จะยุบลงนะครับ มันดูดสารพิษดูดพิษนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับ ชะพลู หรือใครที่อยู่แถวทะเลก็จะมีผักบุ้งทะเลนะครับผักบุ้งก็ใช้ได้นะครับผักบุ้งทะเล ก็เหมือนกันนำเอาใบ ผักบุ้งทะเลนะครับมาโขลกรวมกัน แล้วผสมเหล้าขาวนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หามาได้นะครับ ในการรักษาเบื้องต้นนะครับ หากมีอาการบวมแดงมากขึ้นก็ต้องไปหาหมอนะครับเพื่อ รับยานะครับพวกยาพารา นะครับพวกยาแก้ปวดแก้อักเสบต่างๆนะครับ อย่างลูกชายก็ไปหาหมอมาก็ได้ปลาพวกนี้มาพารา พวกยาแก้ปวดยาแก้อักเสบนะครับ ตอนนี้อาการก็ค่อยทุเลาลงนะครับ3 สัปดาห์แล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้สเปรย์นะครับ ที่มีคำพวก กำจัดมดต่างๆนะครับแมลงต่างๆนะครับ ที่มีท่อ ฉีดเข้าไปตามร่องตามรูต่างๆนะครับที่อยู่ในห้องน้ำเพื่อกำจัดรังมันไม่รู้มันอยู่ตรงไหนครับมันก็มาเรื่อยๆฆ่าตายไปเป็น10แล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าที่มา จากตรงไหนนะครับ เดินไปดูนอกบ้านก็ไม่เห็นไม่มีนะครับ ฉีดยุงฉีดแมลงฉีดตามร่องต่างๆพวกนี้ อาจจะมีร่อง รอยแตกแล้วมดมันเข้ามาจากไหนไม่รู้ครับ กำลังจะหาแหล่งที่มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเตือนนะครับ อันตรายจากมดนะครับ อาจจะ ถ้าคนแพ้แพ้หนักมากอาจจะถึงขั้น สลบได้นะครับ ตอนนี้ลูกชายก็ โดนมาเกือบ3 อาทิตย์แล้วนะครับแผลยังไม่หายเลย ยังปวดอยู่นะครับ ขอให้ระวัง ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ